เมียนเทพเมียนว่า
นี่คือภาพล่าสุดทุกคน
ตัวนั้นอยู่หันดี นี่นี่นี่
ดู
บอลนั่นเลยบอลนั่นเลย
เป็นภาพล่าสุดนะ
แม่เลยละ โดดลงด้วย
ภาพที่เผยแพร่ ฟังฟัง
นี่คิงคองนี่กำลังคิงคองลงแล้ว โอ้ยคิงคองตัวนั้นอยู่หันดี นี่นี่นี่ โอ้ระวังเดินหักนะ โดดลงด้วย นี่คิงคองนี่กำลังคิงคองลงแล้ว เมียนเทพเมียนว่า โอ้ยคิงคองตัวนั้นอยู่หันดี นี่นี่นี่ บอลนั่นเลยบอลนั่นเลย แม่เลยละ โดดลงด้วย นี่คิงคองนี่กำลังคิงคองลงแล้ว
โอเคนะครับทุกคน สงสัยจะไขข้อสงสัยกันแล้วนะครับ ข้อสงสัยก็ข้อสงสัยกันแล้วนะ เพราะว่า มันไม่ใช่ลิงนะมันเป็นคน โอเคไม่ต้องไป ซีเรียสอะไรกับมันนะนะ